มาแล้วนะจ๊ะ ขาวโพลนเลยนะจ๊ะ ขาวโพลนเลย มาแล้วมาแล้วบาดที่นี่คักบ่บาด อย่าถามหาบาดนี้เป็นยังไงมาแล้วตัวบาดนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วเอียงมาเอียงมาเบิ่งค่ะกำลังขาว มาแล้วนะจ๊ะครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกของปี ปีนี้มาช้าถึงว่ามาช้านะจ๊ะไปปล่อยมาแล้วไปปล่อยมาแล้วนะจ๊ะไปปล่อยมาแล้ว หิมะมาแล้วพี่น้องจ๊ะ หมดหน้าเห็ดแล้วนะจ๊ะยังไงก็ ฝากติดตามชมชีวิตในเมืองหนาวด้วยนะคะ ชีวิตในฤดูหนาวแล้วเด้อฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ หมดหน้าเห็ดแล้วหน้าเห็ดปีหน้าค่อยมารุ่นกันใหม่นะจ๊ะ หน้านี้ก็ เข้าฤดูหนาวแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ชีวิตในฤดูหนาวด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรกันนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ลมเบิดมือนะคะพี่น้อง ลมเบิดมือแล้วก็หิมะปรอยๆตกมาพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาวแล้วนะจ๊ะหนาวแล้ว มื้อนี้0 องศานะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ0 องศา0 องศานะคะสต็อกโฮล์มสวีเดนนะจ๊ะ หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วเว้ยวันนี้ น่าจะหนาวมากเลยนะคะนี่ปีนี้ดูอากาศแล้วถ้าจะหนาวมากๆถ้าจะหนาวมากๆเลยนะปีนี้ ถ้าได้เก็บอันนี้เขาเฮือนยกสาสกลกันเลย จะ ทางใต้สตอกโฮล์มก็ตกแล้วพี่น้อง แต่ทางเฮาก็กำลังเริ่มมาเฮ้ยมันหนาวเย็นมันเย็นเย็นมันเย็นนะจ๊ะมันเย็น มันเย็น เฮ้ย มันเย็นมันหนาวไปแล้วค่ะพี่น้องหนาวหนาวหนาวโอกาสหน้าค่อยถ่ายให้เบิ่งนะคะไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้วครั้งแรก มาแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ามาคักมาแน่เลยบัดเบิ่งเบิ่งมาคักมาแน่เลยบัดที่นี่โอ้ยพี่น้อง นะจ๊ะพี่น้องลมนะคะลม ลมแห้ง ลมแรงมาก มาแป๊บเดียวนึง เริ่มขาวละ ลม หลบ หลบลม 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 มาแล้วเข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ หิมะมาแบบนี้นะ หน้าหนาวอย่างเต็มตัวมืดทั้งวัน ตกทั้งวันนะจ๊ะ คือปุ๋ยนนนี่ล่ะพี่น้อง เวลาเพิ่นตก เวลาเพิ่นปลิวมา แต่ว่าหากแบบเย็นนะคะ เย็นคือจั่งอัน แล้วก็เป็นผงคือจั่งน้ำแข็งใสบ้านเฮาเลยนะ หวัดดีเด้อจ้าเด้อ หวัดดีพี่น้องอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ หนาวแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> หนาวแล้ว เข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัวแล้วนะจ๊ะ บ่ได้เข้าป่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดตายแห้งแล้ว เห็ดแข็งแล้วนะคะ เห็ดตายแข็งแล้ว ตอนนี้ก็ติดตามรับชมตามฤดูกาลเป็นนี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ติดตามชมฤดูหนาวด้วยเด้อ ว่าเราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรนะจ๊ะ อย่าเบิ่งแต่คลิปเห็ดหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งคลิปชีวิตในต่างแดนทุกแหน่เด้อจ้าเด้อ ว่าเป็นจั่งใด ว่าเฮาสิพาไปเฮ็ดหยัง หนาวแล้ว มันหนาว <laughs> มันหนาว เว้าบ่ได้เต็ม เอ้ย นะพี่น้อง ตกจั่งซี้ล่ะค่ะ ตกมาจั่งซี้แหละ ตกมาสัก 2-3 ชั่วโมงนี่ก็ขาวโพลนเลยนะจ๊ะพี่น้องนี่ เราก็จะได้อากาศอันนี้มากันแล้วนะคะ ถ้าหิมะตกก็หนาว ไอ้จั่งใดล่ะ เทิงหนาว เทิงเย็น เทิงขาวนะคะ ก็มีความสว่าง แต่ถ้าบ่มีหิมะก็มืดนะคะพี่น้องจ้า พอหิมะตกมาก็ใสขาว สว่างไสวนะคะ ตกแป๊บเดียวเห็นบ่ ตกแป๊บเดียวเริ่มขาวละ มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้วนะจ๊ะ โอ้ย หนาว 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 เย็นมือ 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 บ่ได้เอาถุงมือลงมานำ ลมนำนะจ๊ะพี่น้องจ้า ลมนำ ทั้งลมทั้งหิมะเลย ทั้งลมทั้งหิมะนะ เสียงลม เสียงลมนะจ๊ะ ย่างก็ต้องระวังในช่วงตกมาเสร็จแล้วบัดนี้อากาศเย็นบัดนี้ เป็นน้ำแข็ง โอ้ ลิโตนต้นไม้ ดอกไม้พี่น้องจ้า โอเคนะคะ เข้าในเฮือนแล้วนะพี่น้องจ้า เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอเคนะคะ อย่าลืมฝากอีกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลด้วยจ้าเด้อ คู่รักต่างวัยนะคะ หน้าหนาวก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะสาวสกลก็หน้าหนาวก็บ่ได้เฮ็ดงานหลายงานกับลูกค้าก็มีบุกก็ได้เฮ็ดบ่มีก็อยู่นำเรือนนำซานจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋าเพราะหน้าหนาวเราเฮ็ดบ่มีหยังบ่มีงานหยังหลายดอกหน้าร้อนงานถึงหลายนะจ๊ะโอเคค่ะเข้าเรือนแล้วเข้าเรือนแล้วหนาวหนาวหนาวเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวสาวสกลแป๊บเดียวแป๊บเดียวหิมะมาเกาะล่ะหน้าซีดนะคะหน้าซีดหน้าสดเลยเด้อค่ะเด้อแป๊บเดียวค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วที่เราปลูกผักก็ขาวไปหมดแล้วนะคะพี่น้องจ้าตกมาแป๊บเดียวเห็นปะตกมาแป๊บเดียวขาวจานพานเลยตกมาแป๊บเดียวขาวเลยทีนี้ขาวเลยความสวยความงามกลับมาแล้ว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 กระรอกน้อยออกมาเล่นหิมะจ้าพี่น้องจ้ากระรอกน้อยออกมาแล่นเล่นหิมะหิมะรอบแรกเพิ่นออกมารับเอาหิมะนะจ๊ะพี่น้องจ้าปีนี้ตายไปสองตัวนะกระรอกน้อยโดนรถเหยียบเพิ่นออกมาเล่นผู้เดียวเพิ่นบ่มีหมู่ละบาดได้เวลาเพิ่นออกมาแล่นเล่นเด็กน้อยปานเด็กน้อยนะพี่น้องพี่น้อยเด็กน้อยก็มักหิมะเนาะเวลาหิมะอันมาเด็กน้อยก็ดีใจออกมาเล่นจักหน่อยก็ได้เล่นสไลเดอร์ละบาดนี้ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะจักหน่อยก็ได้เล่นสไลเดอร์แล้วสำหรับเด็กน้อยบัดนะจ๊ะตกมาแบบตกจั่งซี้นั่นหลายเติบอยู่เด้อนี่เนี่ยคันฝนบ่มาล้างไปนะจ๊ะพี่น้องมากับความสวยความงามค่ะอากาศเย็นบัดนี้ติดคันเย็นคักๆมันเป็นน้ำแข็งมันย่างยากเด้อบัดคันฝนมาตกใส่นี่เป็นคันฝนมาตกใส่แล้วบัดนี้อากาศเย็นติดลบลงมาอีกนี่ย่างนี่โอ๊ยระมัดระวังแล้วพี่น้องอะถ้าฝนมาล้างก็อากาศหนาวก็เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะย่างก็ย่างยากพี่น้องจั่งใดก็นะคะฝากดูแลสุขภาพนะคะพี่น้องจ้าดูแลสุขภาพด้วยกันสุผู้สุคนนะคะเด้อไปไสมาไสก็ใส่เสื้อแขนยาวหนาๆนะคะพี่น้องจ้า